คือ2 ปีที่ผ่านมาเขาอยากให้กลับมาฟื้นฟูประเทศมาทำให้เศรษฐกิจดีแต่ว่ามันความหวังของประชาชนที่มีกับพรรคเพื่อไทยมีกับทักษิณชินวัตรเนี่ยมันพังทลายหมดแล้ว
ถ้าคุณอุ๊งอิ๊งมีอันเป็นไปคุณทักษิณมีอันเป็นไปเรื่องการยุบพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันจะปรากฏเขารู้อยู่แล้วว่าการเลือกตั้งในสมรภูมิหน้าพรรคเพื่อไทยไม่ใช่เป็นพรรคกระแสอีกต่อไปนะ คือความมันก็การสงสารคนก็วิวัฒนาการ
ค่ะ
ไอ้หนังดาวพระศุกร์ก็สร้างหลายครั้งแล้วนะ
ค่ะ อืม
ต่อให้ดาวพระเสาร์ก็ตาม
ค่ะ
มันก็ช่วยไม่ได้เพราะว่าคือต้องเข้าใจว่าก่อนหน้านี้17 ปีเนี่ย คุณทักษิณนี่ซูเปอร์ฮีโร่นะ อยู่ต่างประเทศอธิบายจินตนาการความรู้สึกของคน ที่ว่าคุณทักษิณไม่ได้รับความยุติธรรม ความศรัทธาที่มันตรึงนะครับแม้ว่าตัวไม่อยู่นั่นนะ มันถูกทำลายโดยตัวคุณทักษิณ2 ปีที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับขนาดไปออกรายการเมื่อวานนี้เนี่ย พิธีกรก็ต้องบอกว่าถ้าใครอยู่ใกล้เนี่ยตอนนี้น้ำตาไหลนะครับ
ค่ะ
คือมันต้องบิ้วกันถึงขนาดนั้นแล้ว ซึ่งเมื่อก่อนมันไม่ใช่น้ำตาคนเนี่ยนะครับมันก็จะพรั่งพรูตามความรู้สึกขึ้นมาเอง คืออย่างไรก็ตามเนี่ยไอ้ที่ทำทั้งหมด ผมก็บอกไงพรรครัฐบาลเนี่ยและแม้กระทั่งฝ่ายค้านไม่ทำหน้าที่ ล้วนแต่เรียกการรัฐประหารทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นจะเล่นบทดาวพระศุกร์ดาวอะไรแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยนะครับว่าอะไรมันเป็นสาเหตุผมก็พยายามเตือนนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องการให้บ้านเมืองจบด้วยการรัฐประหาร และเนี่ยครับสิ่งที่คนลืมไปแล้ว แต่ว่ากำลังใกล้เข้ามา วันนี้คน สนใจเรื่องว่าจะยุบพรรคภูมิใจไทย
อืม
แต่จำปากผมไหมนะ ไม่สิงหาก็กันยา คดียุบพรรคเพื่อไทยเรื่องการครอบงำซึ่งเขาทำสำนวนนานแล้วนะกกต.ก็รำวงสามชาไม่รู้สารพัดเท่าไหร่นั้น ถ้าคุณอุ๊งอิ๊งมีอันเป็นไปให้ดูดัชนีนี้ คุณทักษิณมีอันเป็นไปเรื่องการยุบพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ มันจะปรากฏ หลังจากนั้นนักการเมืองเนี่ยนะครับ ผมเนี่ยรู้จักตรงนั้นดีนะครับเช่นเดียวกับภูมิใจไทยรู้จักพรรคเพื่อไทยผมก็รู้จักดี ผมเชื่อไอ้นั่นแหละครับเขารู้อยู่แล้วว่าการเลือกตั้งในสมรภูมิหน้าเนี่ยพรรคเพื่อไทยไม่ใช่เป็นพรรคกระแสอีกต่อไปนะ
ค่ะ
ครับจะต้องเหนื่อยเท่ากับคนอื่นเขานะ
อืม
เดิมเนี่ยนะครับพรรคเพื่อไทยเหนื่อยครึ่งหนึ่งของคนอื่นเขาเพราะมีกระแสด้วย
อืม
บวกการจัดการนี่ก็จบนะครับก็เห็นกันอย่างนี้แต่ว่า ครั้งต่อไปถ้าอยากจะสู้มันเหลือการจัดการอย่างเดียวนะ กระแสนี่ครับแอร์วอร์เหมือนเดิมเนี่ย มันใช้ไม่ได้แล้วนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยครับอย่างไรก็ตามถ้าเกิดปรากฏการยุบพรรคเนี่ยไอ้บรรดาเพื่อนๆพรรคพวกสสเนี่ย ซึ่งเนี่ยนะครับถูกข้ามหัวการเป็นรัฐมนตรีครั้งแล้วครั้งเล่าเนี่ยมีอาการกันเยอะ นะครับรอปรากฏการณ์นี้ นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีเหตุถูกยุบพรรคอีกรอบภายใต้ นะครับกระแสณขณะนี้ไม่สามารถตรึงสมาชิกได้หรอก นะครับไม่เชื่อก็ลองดูปรากฏการณ์คือผมมองว่า
ค่ะ
คนเขาลืม นะครับ
เออลืมจริงค่ะพี่ตู่
ลืมว่ามันมีเรื่องนี้มันจ่ออยู่แต่ว่าเราดูทีละจังหวะจังหวะจังหวะความเป็นจริงคนในพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ค่ะ
น่าจะรู้ตัวมากที่สุดเพียงแต่ว่าคุณทักษิณเนี่ยถือไพ่แต้มเดียวแต่ความว่าหน้าตัวเองมันเกทับคนอื่นเขาได้ทั้งวงอะนะครับแต่ว่าถ้าคนรู้ทันก็จะรู้ว่าไอ้ที่พูดเมื่อวานนะถือไพ่แต้มเดียว
อืม ค่ะ อืมก็เลย
ไม่มีอะไรเป็นต่อดูการแต่งตัวก็รู้ละไม่ได้เป็นต่อ
ยังไงคะการแต่งตัวทำไมคะพี่ตู่
คุณทักษิณเนี่ยนะครับ เวลาที่เขาคิดว่าอะไรจะเรียบร้อยเขาจะสวมใส่เสื้อเหลืองทุกครั้ง
อ่า
และถ้าไม่เสื้อเหลืองก็ต้องเน็กไทเหลือง
ค่ะ
เมื่อวานไม่เห็นร่องรอยนี่ก็ขนาดไปปราศัยเชียงรายกำลังจะมีเรื่องเนี่ยคนฟังใส่เสื้อแดงเกือบ 100% คุณทักษิณใส่เสื้อเหลืองขึ้นปราศัยคนเดียวนะ
ค่ะ ตอนนั้นตอนไหนคะตอนนั้น
ตอนที่จะมีเรื่องคดีเนี่ยแหละ
อ๋อ
คดีจันทร์สิ เห็นไหมเพราะฉะนั้นอย่างไรและก็รวมกระทั่ง การทำบุญพักหรืออะไรก็ตามที่มีปรากฏการณ์อย่างรวดเร็วเราลองดูในการไปแต่ละที่ในช่วงนั้น คือถ้านี่นะครับ ถ้าเขามีความมั่นใจอะไรบางอย่างเนี่ย ผมดูจากเน็กไทเขาดูเสื้อเขาที่ผมรู้จักคือผมเห็นตั้งแต่การแต่งตัว
ค่ะ
คือไอ้น้ำเสียงการเมืองนี่คือคุณทักษิณพูดเนี่ยเราเชื่อไม่ได้
<laughs>
นะครับเสียงปืนนัดแรก
เออ
พายเรือมาส่ง
เออ
นะครับบทจะเลี้ยวแกก็เลี้ยวเนี่ยครับดงตาลแกก็เลี้ยว นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ยังไม่เห็นว่าจะเป็นต่ออะไรเลย
ค่ะ
ถ้าคนไม่รู้จักเข้าใจผมมาแรงมากโหซัดสมเด็จฮุนเซนโครมโครมโครมแต่ผมนี่เอะเลยว่าถ้าวันรุ่งขึ้นสมเด็จฮุนเซนไม่โต้แสดงว่าไอ้เรื่องคาสิโนคืนไป
อืม อื
นะครับ
ม
แล้วก็ได้พูดมันมาก
อืมเต็มที่
นะครับ เต็มที่แต่ว่าไม่ได้อะไร
อืมค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตาม ผมเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงยังไงก็เกิดแต่บ้านเมืองมันจะไม่ถึงทางตัน
ค่ะ
ยกเว้นว่าไปสร้างเรื่องเสียเอง
อืม
และผมก็ไม่เชื่อว่าเนี่ยนะครับเขาจะเดินเข้าสู่รัฐประหารและจะกลับมา
ค่ะ อืม
นะครับเพราะว่าไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่เคยอยู่ในสถานการณ์นี้นะ
อืม
ในกระแสที่มันตกที่สุด
ค่ะ
เอาตั้งแต่ไทยรักไทยมาพลังประชาชนจนกระทั่งเพื่อไทยเนี่ยครั้งที่ผ่านมานี่ก็หนักแล้วนะแต่ครั้งต่อไปจะหนักกว่า
ค่ะ อืม
ถ้านี่นะครับกระแสเขาดีๆเนี่ยเขายุบสภาโครมเข้าให้แล้ว
อืม
แต่เขารู้ว่ายุบตอนนี้มันก็แพ้
อืมแล้วก็ไม่มีใครอยากยุบด้วยณเวลานี้ถูกไหมฮะ อืม
คือหมายความพรรคอื่นยังไงจะพร้อมไม่พร้อมก็ต้องพร้อมมันอย่างครับ
<laughs> ถ้าเขาจะยุบถ้าเขาจะยุบ
แต่ว่าคนพรรคที่ยุบ เขาก็รู้สิว่าไปหาเสียงยังไง
ค่ะ
เปิดแค่คลิปเนี่ยไอ้เรื่อง digital footprint เก่าๆเนี่ยเขาตายอยู่แล้วแค่คลิปเดียวนี่ก็ตายแล้วหาเสียงเลือกตั้ง
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นจุดแข็งที่สุดอีสานก็จะแตกหนัก นะครับเพราะฉะนั้นผมมองดูว่าเขาต้องยื้อสุดทางเรื่องการยุบสภาเช่นว่า
ค่ะ
คุณอุ๊งอิ๊งเปลี่ยนเป็นไปเอาคุณชัยเกษมมานะครับและถ้ามาไม่ได้มีปัญหาก็ยุบสภา พูดง่ายนะครับแต่สถานการณ์ยามนี้เนี่ยนะครับปัญหาว่าในตอนนั้นคุณทักษิณอยู่ที่ไหน
<laughs> อยู่ที่ไหนนี่หมายถึงอะไรคะ
เช่นว่าอยู่ในเรือนจำหรืออยู่ต่างประเทศ นะครับคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยถูกชี้ยังไง
ค่ะ
นะครับและสภาพมันจะรวน เหมือนที่เราเนี่ยนะครับปี57ก่อนถูกยึดอำนาจเนี่ยผมนี่ก็โกรธเรื่องสุดซอยเขาก็ตามกลับ
ค่ะ
ไปสู้ ก็ผมเห็นหน้าการ นะครับพอสู้ไม่ได้สมคบสยบยอมเลย มันเป็นแบบนั้นนะครับมิฉะนั้นออกนอกประเทศไม่ได้152เสียงก็
ค่ะ
บรรณาการคืนกลับมาให้เท่านั้นเอง นะครับเพราะฉะนั้นกระดานข้างหน้าเนี่ย คือคนประชาชนเนี่ยผม ความเป็นเราเนี่ยมันน่าเห็นใจกันหมด
ค่ะ
นะครับว่ามันถูกหลอกกันจนไม่รู้เหลืออะไรผมก็วาดหวังนะว่า เราอยากจะได้รัฐบาลในฝันที่ดีนะครับตามครรลองประชาธิปไตย
ค่ะ
นะครับทีมเศรษฐกิจที่ดีนะครับทีมจริงๆไม่ใช่ทีมแบบนี้ นะครับฝ่ายความมั่นคงก็ดีๆนะครับที่ไม่อับอายขายขี้หน้าใครเขานะครับแล้วก็สามารถทันทีสู้รบกันได้ สังคมก็ดีๆในแต่ละอย่างนั้นเนี่ยนะครับณขณะนี้เราไม่ได้เห็นภายในรัฐบาลแบบนี้
ค่ะ
คือแค่นี้ครับเอาตัวรอดไปวันๆนี้ก็เหนื่อยแล้ว นะครับเสียงนี่มันปริ่มไปปริ่มมาเนี่ยนะครับแล้วสถานการณ์ถ้ามันเกิดปรากฏการณ์เนี่ย
ค่ะ
สมมุติว่า144เอา สมมุติว่าถ้า มันคนมันต้องคิดมากอยู่แล้วว่าต้องมีอันเป็นไปแค่นี้ครับพ้นก็เหนื่อยนะ
ค่ะ
ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองนี่เหนื่อยชดใช้นี่ล้มละลายเลยนะ เพราะฉะนั้นกระดานทางการเมืองข้างหน้าเนี่ยผมว่ามันจะเต็มไปด้วยอุปสรรคแต่หนีไม่พ้นหรอก
ค่ะเพราะว่าพี่ตู่บอกว่าประเด็นสำคัญต้องดูคดีของนายกแพทองธารดูคดีของคุณทักษิณชั้น14
ถ้า
ยุบพรรคด้วย
หลังจากนั้นมันจะไหลไงคือการเมืองมันจะไหล
ค่ะ
ถือว่าเป็นความโชคดีมากที่ไม่เข้ารอบนี้
จะเสริมหน่อยก็
<laughs> ไม่เข้ารอบนี้เป็นความโชคดีของพลังประชารัฐ
ไม่ได้ไปโหวตไม่ได้ไปโหวต
ใช่
ไม่ได้ไปโหวตใช่ไหมคะ
แต่จริงเรื่องงบเรื่อง 144เนี่ยพรรคพลังประชารัฐนี่อาจจะไม่โดนนะเพราะว่าเราเป็นชุดที่เราเป็นฝ่ายค้านพอดีไม่ได้โหวต
อ๋อเรียกว่าคาบลูกคาบดอกตอนนั้นพอดี
ครับหรอก แต่ว่าโอกาสที่พรรคเพื่อไทยจะกลับมาเพราะปฏิวัติเนี่ยผมว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ววันนี้คือยังไงมันกลับมาไม่ได้อยู่แล้วเดี๋ยวว่า
ค่ะ
เพราะว่าวันนี้ความหวังของประชาชนที่มีกับ พรรคเพื่อไทยมีกับทักษิณชินวัตรเนี่ยมันพังทลายหมดแล้ว คือ2 ปีที่ผ่านมาเขาอยากให้ กลับมาฟื้นฟูประเทศมาทำให้เศรษฐกิจดีแต่ว่ามัน ประชาชนมันไม่รู้สึกว่าดีขึ้นเลยชีวิตมันจนคนบอกว่าอยากให้รัฐบาลเดิมกลับมาดีกว่าไหมเนี่ยอะไรเนี้ยคือมันพังทลายอ่ะรวมถึงตัวนายกเองก็ไม่ได้สร้างความเชื่อมั่นให้พี่น้องประชาชน ไม่มีวุฒิภาวะไปทำอะไรผิดพลาดหลายเรื่องเนี่ยผมว่ามันจบแล้วสำหรับพรรคเพื่อไทยในทางการเมือง คือโอกาสที่จะกลับมาเป็นพรรคใหญ่หรือเป็นพรรคที่เป็นแกนนำรัฐบาลผมว่าคงยากแหละ
หมายถึงในการเลือกตั้งสมัยหน้า
ใช่วันนี้ประชาชน ถึงบอกว่าถ้ามีใครไปปิดหน่วยเลือกตั้งเพราะกลัวรัฐบาลนี้จะกลับมาไม่มี ไม่เพราะเขาไม่ได้กลับมาอยู่แล้วประชาชนผมว่าวันนี้ทุกคนมันพร้อมใจกันหมดเลยทั้งประเทศอ่ะไม่
อ๋อเงื่อนไข
อยากให้รัฐบาลนี้กลับมา
มันไม่เหมือนเป็นตอนปี54คุณยิ่งลักษณ์แล้วที่ว่ากลัวว่ารัฐบาลพรรคเพื่อไทยตอนนั้นเป็นพรรคเพื่อไทย
ใช่เขาที่เขาไม่ปิดหน่วยเพราะเขาเชื่อว่ารัฐบาลตอนนั้นน่ะคุมเสียงคุมอำนาจคุมอะไรอย่างเดี๋ยวกลับมาใหม่
เสียงข้างมาก เขาก็เลยไปปิดหน่วยเลือกตั้ง
เขาก็เลยไม่ให้เลือกตั้งเพราะการเลือกตั้งไม่เป็นธรรมอะไรอย่างนี้ด้วยแต่วันนี้ทุกคนอยากเลือกตั้งเพราะว่า
จะได้ไปเลือกพรรค
พรรคอื่นน่ะ
มันก็เลยคนละเงื่อนไขกัน
มันได้เลือกตั้งอยู่แล้วนะ
อันนี้น่าสนใจค่ะอันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจ
เพราะ ผมวันนี้ไปถามพี่น้องประชาชนทำโพลก็เห็นเนี่ยนิด้าโพลออกมาล่าสุดพรรคเพื่อไทยเหลือเท่าไหร่ มันก็หายไปหมดแล้วอ่ะคะแนน
โอ้อันดับท้ายๆเลยนะนายกเนี่ยอันดับ 5อันดับที่1มาเนี่ยเป็นคุณเท้งจากพรรคประชาชนอันดับที่2ยังไม่เลือกใครอันดับที่3ลุงตู่ลุงตู่อาจจะกลับมาได้ไหมพี่โอคะ
มันจบไปแล้วฮะ ลุงตู่ก็ยังมีแฟนคลับอยู่
ไม่หมายถึงลุงตู่อาจจะกลับมาถ้าเกิดมีการโหวตแคนดิเดตนายก
แต่ ผมตอบแทนไม่ได้ไม่อยากตอบเรื่องนี้
คนใหม่ <laughs> อันนี้มันมีหลายปัจจัย
<laughs>